สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสค่ะ ก็จะเข้าปลายสัปดาห์กันอีกแล้วนะคะ อีก 2 วันหลายๆคนก็คงจะได้หยุดแล้วเนาะ เสาร์อาทิตย์เตรียมตัวหยุดกันนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกนะคะ หลายๆจังหวัดก็ฝนตกหนักมากเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เรื่องการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังกันให้มากๆเนาะ เรามาเข้าคอนเทนต์เรื่องความฝันกันนะคะ ความหมายของความฝันของชาวตะวันตกเนาะ ใครที่ฝันเห็นแมวนะคะ เขาบอกว่าให้ระวังนะ อาจจะเจอคนที่มาหลอกลวงมาฉ้อโกง คนหักหลัง ประมาณแบบนั้น คนที่เข้ามาแบบไม่ดีอะนะคะ ให้ระวังตัวไว้เนาะ มาเรามาเข้าคอนเทนต์หลักกันนะคะ มาดูว่าวันนี้นะ เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ เขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ มีอะไรอยากบอกคุณนะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันค่ะ มาดูวันนี้เขามีอะไรอยากบอก จะมาอารมณ์ไหนไม่รู้นะวันนี้ เขาบอกว่าอุ้ยมีใครบางคนอยู่ที่นั่น คุณทำให้เขาเจ็บอ่ะ แต่เขาคิดว่าไม่เป็นไร ก็โอเค เขาทนได้นะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงนะ แล้วตอนนี้เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะ คิดถึงแต่คุณนะคะ ความสุขนะคะ คือสิ่งหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาจะต้องมี เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาบ้างไหม คุณถูกต้องแล้วนะคะ คุณทำถูกแล้วประมาณนั้นนะ เขายินดีที่จะเปิดใจคุยกันนะคะ อ้าว เมื่อกี้บอกว่าคุณถูก ตอนนี้คุณผิดละนะคะ <laughs> เขาบอกว่า ทั้งคุณและเขาอ่ะ น่าจะต้องไปเจอคนอื่นบ้างนะ เดี๋ยวก็ถูก เดี๋ยวก็ผิดนะคะ สับสนในความคิด ความรู้สึก เขาบอกว่าเขาเสียใจนะ เขาขอโทษนะที่ทำให้คุณหมดความเชื่อใจในตัวเขานะคะ พยายามนะคะที่จะ ไม่คิดถึงคุณมากเกินไป เขาอยากให้คุณรักเขาในแบบที่เขาเป็น เขาหวังว่าคุณน่ะ คงจะให้อภัยเขาได้นะ เขาอยากที่จะให้หลายๆอย่างอะนะคะ มันง่ายกว่านี้ที่ผ่านมาน่ะ มันยากบางครั้งมันก็ยากเกินไปนะสำหรับคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านนะเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ ความทรงจำของคุณเนี่ยนะคะของคุณกับเขาเนี่ยนะความทรงจำที่มีต่อคุณเนี่ยเรื่องของคุณอะมัน เหมือนตามล่าเขาเลยนะคะมันตามติดเขาเลยเขาลืมไม่ได้นะ ความรัก ที่เขามอบให้คุณเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้เขาบอกว่ามาอีกแล้วจ้ะ อันนี้บอกถ้าเขา action อะไรตอนนี้มันจะสายไปไหมนะคะ เขารู้สึก แย่มากมายเลยนะคะ รู้สึกแยกแตกเป็นเสี่ยงๆนะกับความรู้สึกของเขาตอนนี้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณกับเขานะคะมันจะยังคงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่า ระยะทางจะมากั้นกลางนะคะอันนี้ก็มาทุกวันเลยนะเขาจะต้องใส่ใจนะคะใส่ใจดูแล เรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความรู้สึกของเขาด้วยนะ เขาอยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะคะเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะที่มันแย่ๆอยู่เนาะ แต่ก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากวิ่งแล้วนะ เขาไม่อยากวิ่งตาม หรือเขาไม่อยากวิ่งหนีแล้วก็ไม่รู้นะคะ ต้องมาสู้ปัญหาเนาะสู้ปัญหาอย่าหนีปัญหาเนาะ เขาบอกคุณกับเขายังต้องมีเรื่องอะไรที่จะต้องมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันนะคะมาหาทางออกร่วมกัน คุณน่ะเป็นคนที่ดีมากๆเลยจนเขารู้สึกไม่คู่ควรกับคุณ คุณเป็นคนที่ดีเกินไปหรือเปล่า เขาเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อใครง่ายๆนะคะแต่กับคุณเนี่ย เขารู้สึกปลอดภัยมากมายที่ได้พูดได้คุยด้วยนะคะ เขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็อยากที่จะปกป้องดูแลคุณอยู่ดีนะ เขารู้สึกว่านะคะรู้จักคุณมาทั้งชีวิตแล้วแต่ก็ยังมีอะไรที่มันลึกลับเข้าถึงยากแบบที่อธิบายไม่ได้I'm in love with you นะคะเขาตกหลุมรักคุณมากมาย บอกว่า เขาจะยินดีมากเลยนะคะสิ่งที่ดีที่สุดนะคืออยากให้คุณนะมีรอยยิ้ม แล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่กับเขานะคะ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องของ soulmate เลยนะ แต่พอมาเจอคุณนั่นแหละนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเชื่อในเรื่องของ soulmate นะคะ ตอนนี้เขากลายเหมือนเป็นนักประพันธ์ไปเลยนะคะ ก็เพราะคุณ เขารู้สึกยินดีนะคะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิตนะ แล้วมันทำให้ชีวิตเขาเหมือนถูกเติมเต็มมากขึ้นนะคะ Me and you power couple พลังแห่งรักของคุณกับเขานะคะ อันนี้อีก มาดูว่าวันนี้คำว่าเสียใจมากนะจะออกมาไหม เขาบอกจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว อย่าไปจากฉัน เราดีกันนะ อย่าทิ้งกันไปได้ไหมโอ้เขากลัวถูกทิ้ง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ คิดถึงมากนะรู้ไหม จะทำให้ดีที่สุด เคยรักกันบ้างไหมแล้วก็อย่าเชื่อคนอื่นมากไปโอเค นี่คือข้อความของเขานะคะ ที่อยากจะบอกคุณวันนี้นะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วไม่โอเค ก็อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ